คณะกรรมการจัดงานเตรียมความพร้อมกิจกรรมปั่นเพื่อแม่ Bike for Mom ได้มีการประชุมกันอย่างที่ทราบนะครับแล้วก็ใช้โอกาสนี้แจ้งกับท่านผู้ชมนะครับว่าวันเสาร์กับวันอาทิตย์นี้ จะมีกิจกรรมรับเสื้อและเข็มกลัดพระราชทานที่สนามกีฬากองทัพบก รวมถึงจะมีกิจกรรมความบันเทิงเต็มรูปแบบอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ เก้านาฬิกาตอนเช้าจนถึง ยี่สิบนาฬิกา โดยพลเอกพิสิทธิ์สิทธิสารประธานอนุกรรมการฝ่ายจัดกิจกรรมพิเศษงาน Bike for Mom เปิดเผยก่อนจะถึงวันจริง จะมีกิจกรรมวันรับเสื้อและก็รับเข็มกลัดพระราชทาน ที่สนามกีฬากองทัพบก ประชาชนสามารถมาร่วมงานได้ตั้งแต่ เก้านาฬิกาจนถึง สองทุ่ม พิธีนี้จะมอบเข็มกลัดและเสื้อพระราชทานให้กับผู้ร่วมกิจกรรม Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่ ที่ได้ลงทะเบียนทางอินเทอร์เน็ตไว้ล่วงหน้าแล้วตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
ใช่ค่ะ
นอกจากนี้ กิจกรรมภาคบันเทิงก็อย่างที่เรานำเสนอไปก่อนหน้านี้ จะมีฟุตบอล จะมีกิจกรรมบันเทิงนะครับ สำหรับผู้ที่มาร่วมงานนั้นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทรงพระราชทานอาหารพร้อมกับน้ำดื่ม
เอาไว้รองรับผู้ที่เข้าร่วมงานตลอดทั้งงานด้วยนะคะโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ
ขณะที่พลตำรวจโทประวุฒิถาวรสิรินะครับผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแนะนำให้ผู้มาร่วมงานวันพระราชทานเข็มกลัดกับเสื้อพระราชทาน ให้ใช้รถสาธารณะนะครับ
เนื่องจากว่าไม่สามารถนำรถเข้าไปจอดที่สนามกีฬากองทัพบกได้นะคะจะมีการจัด shuttle bus ของกสมก.คอยรับส่งค่ะจุดรับส่งก็อย่างเช่นอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ บี ที เอส สวนจตุจักร บี อาร์ ที หมอชิดแต่ถ้าหากว่าท่านไหนที่นำรถยนต์ส่วนตัวมากองอำนวยการก็กำหนดพื้นที่จอดรถนะคะยกตัวอย่างเช่นที่ศูนย์ฝึกรอดอหรือว่าจะเป็นที่สถานีโทรทัศน์ เอ็น บี ที รวมไปถึงวปอค่ะโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีอันนี้ก็จัดเอาไว้รองรับเช่นกันแต่ว่าปริมาณไม่มากนะคะ
พลตำรวจโทประวุฒิระบุนะครับว่าสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร พระองค์ท่านพระราชทานเสื้อ Bike for Mom ก็ดีเข็มกลัดพระราชทานก็ดี ซึ่งเข็มกลัดมีการอัญเชิญพระนามาภิไธยย่อสก และมวกมาอยู่ในวงกลมเดียวกัน
ถือว่าเป็นสัญลักษณ์มหามงคลสูงสุดนะคะที่ผู้ที่ได้รับพระราชทานจะได้เก็บเอาไว้เป็นสมบัติอันล้ำค่าค่ะ
ขณะเดียวกันนะครับ ยังพระราชทานน้ำดื่มโครงการ Bike for Mom อีก ห้าหมื่น ขวดสำหรับผู้ที่มาร่วมงาน
แล้วก็นำกลับบ้านเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยนะคะ
ที่พิเศษนะครับผู้ช่วยผบตรพลตำรวจโทประวุฒิระบุว่า
พระองค์ท่านทรงมีพระราชานุญาตให้ผู้ที่เข้ามาร่วมงานถ่ายภาพหรือว่าเซลฟี่ร่วมกับพระฉายาลักษณ์ของพระองค์ท่านได้ค่ะ
เพราะฉะนั้นกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในวันเสาร์วันอาทิตย์นี้ก็จะเป็นกิจกรรมใหญ่ที่สนามกีฬากองทัพบก ก่อนจะถึงวันจริงซึ่งจะเกิดขึ้น สิบหก สิงหาคม การนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ในส่วนของการจราจร ในช่วงเวลาของมีการจัดกิจกรรม Bike for Mom บนถนนวิภาวดีรังสิตนั้น ในส่วนของทางยกระดับดอนเมืองหรือดอนเมืองโทเว ก็จะให้ขึ้นฟรีในช่วงเวลาที่จะแจ้งดังต่อไปนี้นะครับท่านผู้ชมครับ คุณธานินทร์ พานิชชีวะกรรมการผู้จัดการบริษัททางยกระดับดอนเมือง เปิดเผยนะครับว่าทางด่วนโทเว ร่วมถวายความจงรักภักดีในโอกาสมหามงคล โดยเข้าร่วมโครงการ Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่ โทเวจะเปิดให้บริการผ่านทางฟรีสองวันนะครับ วันแรกซึ่งจะเป็นวันซ้อมใหญ่เนี่ยนะฮะสองสิงหาคม
ซ้อมใหญ่ ค่ะ
ตั้งแต่เที่ยงวันจนถึงห้าทุ่ม และวันจริงก็คือสิบหกสิงหาคม
ก็เวลาเดียวกันนะคะก็คือตั้งแต่เที่ยงวันจนถึงห้าทุ่มค่ะขึ้นฟรีนะคะ
ขึ้นดอนเมืองโทเวฟรีนะครับเพื่อที่จะให้ไปใช้การจราจรทางด้านบนทางยกระดับขณะที่ด้านล่างนั้นจะเป็นจุดจัดกิจกรรม Bike for Mom ที่ว่านี้ เมื่อวานนี้ในส่วนของการประชุมความพร้อมเตรียมความพร้อมอย่างที่เราบอกไปเนี่ยนะครับ ที่ประชุมมีรายงานว่ามีมติเห็นชอบกำหนดการจัดขบวน จักรยานในส่วนกลางก็คือกรุงเทพมหานคร ตั้งแต่ลานพระราชวังดุสิตไปจนกระทั่งถึงกรมทหารราบที่สิบเอ็ดแล้วก็เส้นทางเดียวกันวกกลับมาว่าจะมีการจัดขบวนออกเป็นสามขบวนด้วยกัน
ก็ประกอบไปด้วยขบวน A ค่ะขบวน A จะมีผู้เข้าร่วมขบวน สี่ร้อย คนนะคะมีสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงจักรยานนำขบวนในขบวน A ขบวนนี้ก็จะประกอบไปด้วยท่านนายกรัฐมนตรีคณะผู้บริหารรัฐบาลประธานสนชประธานศาลฎีกาข้าราชการระดับปลัดกระทรวงรองปลัดกระทรวงผู้ว่ากทมผู้บัญชาการเหล่าทัพผบตรรวมไปถึงภาคเอกชนแล้วก็ประชาชนค่ะอันนี้ขบวน A ส่วนขบวน B จะมีผู้เข้าร่วมขบวน สี่ร้อย คนโดยมีพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาทรงจักรยานนำขบวนในขบวน B นี้นะคะและขบวนที่สามคือขบวน C จะมีผู้เข้าร่วมขบวนประมาณ สองหมื่น คนเป็นประชาชนทั่วไปค่ะ
นี่ก็เป็นกิจกรรมใหญ่นะครับท่านผู้ชมครับกำลังจะเกิดขึ้นเป็นกิจกรรมประวัติศาสตร์จริงๆ